สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในแมปร้านเบเกอรี่ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เข้าไปรับชมกันได้เลย อันดับแรกเราก็มาปลูกข้าวกันก่อนเลย โอเค โตแล้ว เก็บ มีอ้อยด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอทำขนมแป๊บ โอเคได้มาแล้ว นี่ครับคุณลูกค้า เอ๊ะ เมื่อกี้กดอะไรอ่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า เดี๋ยวก่อน เปิดร้านวันแรกก็พังเลย โถชีวิต ไม่เป็นไร ค่อยเริ่มใหม่ เดี๋ยวไปทำขนมรอดีกว่า ข้าวไม่พอ เดี๋ยวขอเวลาไปเก็บแป๊บ เก็บมาแล้ว มาทำขนมกันต่อ มีจ้างพนักงานด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์ ขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้ยังไม่เปิดร้านนะครับ พอดีทางร้านทำผิดพลาดช่วงเช้าไปนะครับ โอเค ของไม่พอ เดี๋ยวต้องออกไปเก็บแล้ว มีวัตถุดิบแล้ว พร้อมทำขนมกันต่อ อบขนมปังเสร็จแล้ว น่ากินมากเลย เอาไปจัดขึ้นชั้นดีกว่า ปึ๊บ หน้าตาน่ากินมาก เก็บข้าวกันต่อ อุ้ยได้ขนมมาใหม่ ใช้ตั้ง9ธัญพืชแน่ จะทำได้กี่ชิ้นกันนะ เดี๋ยวเอาขนมไปวางไว้ก่อน จะเริ่มทำขนมอันใหม่กัน ดูสิ ขนมอันใหม่จะหน้าตาเป็นแบบไหน อุ๊ย ก็น่ากินอยู่นะ ทำขนมรอลูกค้ากันต่อ ได้แค่2ชิ้นเอง <laughs> ลูกค้ามายัง รอลูกค้านานมากเลย โอ้ รอสักครู่นะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวขอเอาขนมไปวางไว้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ร้านขนมหวานยินดีต้อนรับครับ นี่ครับคุณลูกค้า ขอบคุณนะครับ นี่ครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก เงินเพิ่มขึ้นมาแล้วทุกคน เย้ เก็บของกันต่อ จึบ จึบ เอ้ย จึบ โอเค เดินเข้าไปทำขนมด้วยความสุขใจ แต่เอ๊ะทำไมฉันถึงเดินช้าขนาดนั้น อ้าว มีลูกค้าด้วย ขอโทษทีนะครับคุณลูกค้าพอดีไปเก็บวัตถุดิบนะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ โอ้ คุณลูกค้าจ่ายมาตั้ง96เลยเหรอ ทำขนมเผื่อคุณลูกค้าไว้เลยครับ ต้องการขนมเหรอครับ นี่ครับคุณลูกค้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ เอาขนมไปวางแป๊บ นี่ครับคุณลูกค้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ จ้างเลยละกัน ทำงานดีๆล่ะ เข้ามาวันแรกเดี๋ยวไล่ออกเลย นี่ทำขนมรอคุณลูกค้า ตอนนี้ขนมใกล้จะหมดแล้ว เอาไปวางก่อน รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่พอซะด้วยตายแล้ว ออกไปเก็บวัตถุดิบ เก็บเก็บเก็บเร็ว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 รีบ โอ้ยคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับคุณลูกค้า ขอโทษที่ให้รอครับ จ้างพนักงานเก็บสวนกันดีกว่า ดูสิ ทำยังไงวะ เลือกงานเหรอ อ๋อโอเค เลือกงานให้พนักงาน กดพืชเลย เก็บด้วยนะน้อง เอา กดถูกไหมเนี่ย มีพืช5เก็บแล้วจ้า ขยันขยันหน่อยเด้อ ขอบพระคุณ โอ้ยขนมหมด ทำไปเรื่อยๆเลย โอ้เลเวลเพิ่มขึ้นเลย รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน ใจเย็น คุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่ง ฉันทำขนมไม่ทัน กด เอามาทีละหนึ่งเลย โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับคุณลูกค้า โอ้ย ไม่ทัน ทำต่อ ทำต่อ ร้านขนมหวานฉันจะเป็นที่หนึ่งแล้วหรือไง ยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า ร้านเรามีขนมเยอะๆเลยครับ ตอนนี้ เพราะฉันไม่ต้องไปวิ่งไปเก็บสวนเหมือนแต่ก่อน
ขนมใหม่คือคุกกี้ เดี๋ยวต้องไปปลูกอ้อยก่อน
เรามีเงินที่จะพร้อมอัพทุกสิ่งทุกอย่าง อัพนี้เลย อ้อย ขนมฉันต้องการ ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณลูกค้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ทำงานได้ดีมาก ไอเว่น เราจะทำขนมนั้นใหม่กัน คุกกี้ โอเค อัพเลย อัพเยอะด้วย กด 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 โอเค ขนมเต็มถาด เอาไปวาง นี่ นี่ โอ้ย เต็มไปหมด part นี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย part หน้าเจอกัน บ๊ายบาย